โหลดหนังสือในแบบ e-book และสติ๊กเกอร์ไลน์ของเพจประวัติศาสตร์เกาหลี ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ หลายๆท่านนะครับได้ดูซีรีส์เรื่อง Kingdom ซีรีส์ย้อนยุคแนวซอมบี้ อาจจะสงสัยว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่นะครับ และหากเกิดขึ้นจริงเนี่ยจะอยู่ในช่วงสมัยใด วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับผม Kingdom กำกับโดยคิมอึนฮีเป็นซีรีส์แนวย้อนยุค thriller ลึกลับโดยนำเรื่องราวของซอมบี้มาผูกกับเรื่องราชวงศ์ซึ่งเป็นเรื่องชูโรงทุกครั้งนะครับที่ทำซีรีส์ย้อนยุคของเกาหลี ทำให้ตัวซีรีส์เนี่ยดูน่าสนใจเพราะเอาจริงๆแล้ว เรื่องเกี่ยวกับซอมบี้เนี่ยถูกนำมาทำเกี่ยวกับหนังละครหลากหลายแบบมากเราๆท่านๆอาจจะเบื่อกันได้นะครับแต่เรื่องนี้มีการนำเสนอที่ต่างออกไปทำให้เป็นที่พูดถึงอย่างมากมายนะครับผม เรื่องนี้ฉายทาง Netflix มีสองซีซั่นโดยซีซั่นแรกเนี่ยมีหกตอนบอกเล่าเรื่องราวในยุคโชซอนเมื่อรัชทายาทอีจางหรือลีชางรับบทโดย จูจีฮุนนะครับผมพระเอกจากเจ้าหญิงวุ่นวายเจ้าชายเย็นชานั่นเองอ่าซึ่งตัวลีชางเนี่ยสงสัยถึงอาการป่วยของพระบิดาที่เป็นพระราชานะครับในเรื่องเมื่อพระมเหสีซึ่งเป็นแม่เลี้ยงของเขา ไม่อนุญาตให้ลีชางเข้าไปพบพระบิดานะครับรัชทายาทลีชางจึงตัดสินใจปลอมตัวออกมานอกวัง เพื่อพยายามค้นหาความจริงที่อยู่เบื้องหลังการป่วยของพระบิดา ในขณะเดียวกันก็ได้พบว่าเกิดโรคประหลาดขึ้น ซึ่งโรคนี้เนี่ยทำให้ผู้คนกลายเป็นอสุรกาย พระองค์จึงร่วมมือกับซอบีนะครับซึ่งรับบทโดยแบดูนาแพทย์สาวสามัญชนที่คอยช่วยเหลือชาวบ้านจากเรื่องเลวร้ายในครั้งนี้นะครับผม นอกจากนี้รัชทายาทยังต้องต่อสู้กับโจฮักจู ขุนนางตัวร้ายของเรื่องผู้เป็นพระบิดาของพระมเหสี ที่คอยชักใยอยู่เบื้องหลังแผนการทั้งหมดนะครับ โดยเขาทำทุกอย่างก็เพื่อให้ได้อำนาจเหนือราชวงศ์นั่นเอง ถามว่าเรื่องนี้ในประวัติศาสตร์เคยเกิดขึ้นจริงหรือไม่ก็ต้องบอกว่าไม่เคยเกิดขึ้นจริงนะครับผมในประวัติศาสตร์เกาหลีไม่เคยมีซอมบี้ ทั้งหมดเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาโดยอิงช่วงสมัยโชซอนเท่านั้นนะครับ แต่ครับแต่เรื่องโรคระบาดในประวัติศาสตร์นั้นมีอยู่จริงแน่นอน มีอยู่ในหลายๆช่วงของประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆก็คือโรคหัดโรคฝีดาษโรคไข้ทรพิษอ่าประมาณนี้นะครับเป็นต้นซึ่งโรคเหล่านี้เนี่ยติดต่อกันง่ายแค่ไหนอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่สมัยก่อนด้วยการรักษาที่ยังจำกัด และสุขลักษณะที่ยังไม่ดีพอของคนสมัยนั้นนะครับทำให้โรคภัยต่างๆแพร่ไปได้อย่างรวดเร็วและเนื้อเรื่องในซีรีส์ก็อาจจะมีการนำส่วนหนึ่งนะครับจากประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นจริงแม้จะมีการสร้างตัวละครขึ้นมาใหม่แต่งชื่อใหม่ แล้วก็มีการแต่งเติมเรื่องราวต่างๆนะครับแต่เราก็พอวิเคราะห์ให้ได้ว่ามีเรื่องราวประมาณนี้เนี่ยอยู่ในช่วงไหนของประวัติศาสตร์อ่าต้องบอกก่อนว่า นี่เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับผมไม่ได้มีการยืนยันใดๆจากผู้สร้างนะครับโดยจากการที่เราเคยอ่านและศึกษาประวัติศาสตร์มาเนี่ยเราก็จะพอคุ้นๆได้ว่าตัวละครนี้มีชีวิตที่คล้ายกับใครในประวัติศาสตร์ซึ่งหากดูจากเนื้อเรื่องหรือโครงเรื่องแล้วแอดก็เห็นว่าจะคล้ายกับสมัยพระเจ้าซอนโจ กษัตริย์องค์ที่สิบสี่แห่งโชซอนนะครับโดยพระราชาในเรื่องเนี่ยก็เปรียบได้กับพระเจ้าซอนโจที่ยังไม่เคยมีพระโอรสมีเพียงโอรสที่เกิดจากนางสนมนะครับผมซึ่งพระเอกในเรื่องก็จะเทียบได้กับองค์ชายควางแฮที่แม้จะเป็นถึงองค์รัชทายาท แต่ก็ต้องต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆส่วนมเหสีในเรื่องก็เทียบได้กับพระราชินีอินมอกสกุลคิม ซึ่งพระนางอภิเษกเข้ามาเป็นมเหสีนะครับตอนอายุประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า ปีเท่านั้น ขณะที่พระราชานั้นแก่คาวปู่และพระนางก็ยังมีอายุน้อยกว่าองค์ชายควางแฮเสียอีกนะครับผมซึ่งตามประวัติศาสตร์นะครับพระนางก็มีโอรสและการมีโอรสของพระนางเนี่ยก็กลายเป็นการทำให้เกิดศึกนะครับแย่งชิงบัลลังก์ขึ้นระหว่างโอรสของสนม ที่เป็นรัชทายาทกับโอรสของพระมเหสีแต่ในเรื่อง Kingdom ก็มีการดัดแปลงนะครับไม่ได้เป็นแบบนั้นซะทีเดียวโดยโดยแต่งเติมให้มเหสีในเรื่องเนี่ยยังไม่มีลูกเสียทีครอบครัวของมเหสีในเรื่องก็เป็นสตรีจากตระกูลโชนะครับหรือโจ ตระกูลที่มีอำนาจล้นฟ้า ส่วนรัชทายาทเองพระเอกของเราก็มีชื่อว่าลีชางนะครับซึ่งในประวัติศาสตร์ก็ยังไม่มีรัชทายาทชื่อนี้นะครับผมส่วนซอมบี้ในเรื่องก็อาจจะเทียบได้หลายแบบนะครับอาจจะเทียบอาจจะเปรียบเทียบหรือเปรียบเปรยได้กับโรคระบาดที่ฆ่าชีวิตผู้คนในต่างจังหวัดบ่อยๆแต่เรื่องจริงพระราชวงศ์ก็ไม่ได้มาสู้อะไรขนาดนี้นะครับผม หรืออาจจะเทียบได้กับทหารญี่ปุ่นซึ่งในสมัยพระเจ้าซอนโจเนี่ยถูกญี่ปุ่นรุกรานจากทางตอนใต้กลายเป็นสงครามเจ็ดปีนะครับลุกลามเข้าเมืองหลวงอย่างรวดเร็ว แต่ตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าซอนโจยังไม่มีมเหสีใหม่เพราะมเหสีองค์แรกยังอยู่นะครับผม โดยพระราชวงศ์ต่างหนีลี้ภัยไปกันหมดมีเพียงองค์ชายควางแฮเท่านั้นที่อยู่สู้กับพวกญี่ปุ่นนะครับผม ซึ่งหากคิดในแง่นี้เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันเรียกได้ว่าซีรีส์อาจจะหยิบเหตุการณ์ต่างๆในช่วงสมัยนี้มาถ่ายทอดรวมกันแน่นอนมันจะถูกสร้างและแต่งขึ้นมาใหม่แต่โครงเรื่องบางส่วนมันก็จะมีความเป็นไปได้สูงที่จะอิงจากสมัยซอนโจนะครับผมและหลายคนก็อาจจะสับสนกับภาพยนตร์เรื่อง Rampage นครนรกซอมบี้คลั่ง โดยเป็นภาพยนตร์ที่ฉายไปก่อนหน้านี้นะครับผมคิดว่าซีรีส์เรื่อง Kingdom เนี่ยอาจจะเป็นภาคต่อของ Rampage หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับผม โดยเรื่อง Rampage เนี่ยจะเป็นอีกสมัยหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวกับ Kingdom แต่อย่างใดนะครับเดี๋ยวแอดจะทำเรื่องราวรายละเอียดของภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับผมส่วนเรื่อง Kingdom เอาเป็นว่าเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่น่าติดตามมากๆนะครับหลายๆท่านคงจะได้ดูกันแล้วแต่หากใครยังไม่ได้ดูก็ไปหาดูกันได้ทาง Netflix นะครับผม สิ่งที่แอดวิเคราะห์และเปรียบเทียบไปอาจจะไม่ถูกทั้งหมดก็เป็นได้แต่ก็คิดว่าใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับผมรู้ประวัติศาสตร์แล้วเราจะได้ดูซีรีส์สนุกขึ้นนะครับ และถ้าถามว่าจะมีประวัติศาสตร์ช่วงไหนในโชซอนที่ใกล้เคียงกับ ซีรีส์เรื่อง Kingdom อีกบ้าง แอดว่าสมัยพระเจ้าซอนโจเนี่ยแหละครับดูใกล้เคียงที่สุดแล้ว ที่จริงมีอีกสมัยที่ใกล้เคียงนะครับก็คือสมัยพระเจ้ายองโจกษัตริย์องค์ที่ยี่สิบเอ็ดแห่งโชซอน ที่ตระกูลของพระมเหสีชองซุนสกุลคิม มเหสีองค์ที่สองที่อ่อนพระชนมายุกว่าพระเจ้ายองโจหลายปีมากนะครับผมและมีครอบครัวที่มีอำนาจล้นฟ้า ต้องมาขับเคี่ยวอำนาจกับรัชทายาทซาโดโอรสที่เกิดจากนางสนม ซึ่งถ้าอิงช่วงนี้จริงนะครับมารดาของรัชทายาทนั้น ก็คือพระสนมลีเนี่ยจะต้องมีชีวิตอยู่นะครับผม และรัชทายาทจะต้องมีครอบครัวแล้วด้วย ดังนั้นแอดจึงยกให้สมัยซอนโจ กษัตริย์องค์ที่ สิบสี่ แห่งโชซอนนะครับเป็นสมัยที่ใกล้เคียงที่สุดกับซีรีส์เรื่อง Kingdom นั่นเองนะครับผม